สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกคนวันนี้ใจจะพาทุกคนมาคำนวณแนวทางลาวสามัคคีพี่น้องว่าผิดนะคะทุกคนค่ะ วันที่ 29 ธันวาคม 2566 นะคะทุกคน ก่อนเราคำนวณนะคะทุกคนค่ะคำเตือนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ พี่น้องคะมาดูวันที่ 28 ก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะทุกคนตัวเด่นที่ใจจับให้นะคะพี่น้องคะหลุดมา2มือแล้วนะคะทุกคนแต่มาเข้าเด่นประจำวัน2วันแล้วนะคะทุกคน สำหรับเลขเด่นประจำวันนี้นะคะทุกท่านสามารถวิ่งรูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบเด้อพี่น้องเอาไปใส่ได้เลยนะคะทุกคนค่ะ จะให้เด่น5และ9เด้อค่ะพี่น้องบนมา8 6 2ล่าง08นะคะทุกคน เด่นที่จะให้หลุดเด่นประจำวันมา0นะคะพี่น้องค่ะ บางวันถ้าสมมุติว่าเลขเด่นปกติเข้าแล้วพี่น้องเด่นประจำวันก็จะหลุดนะคะพี่น้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนแต่นี่หลุดมา2วันแล้วนะคะทุกคนมาเข้าเลขเด่นประจำวันนี่พี่น้อง มาค่ะทุกคนลุ้นต่อวันที่29นะคะทุกคนค่ะวันที่29ก็ แล้วแต่ทุกคนจะชอบนะคะพี่น้องค่ะชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ให้เลื่อนผ่านได้เลยนะคะพี่น้องค่ะสถิติ มีเข้ามีหลุดทุกวันเนาะค่ะเนาะ มาดูนะคะ วันที่ 29 ใจหาคู่หาตัวเด่นได้อยู่ที่9และ0นะคะทุกคนสูตรนี้คือสูตร เจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกคนค่ะ มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะใจจะจับคู่ให้ประมาณ4คู่นะคะทุกคน 4-5 คู่นะคะพี่น้องค่ะ0นะคะ06เอา0ก่อนนะพี่น้องใจเอา0มาก่อนนะคะ06 02 01 9นะคะ90 96 91ค่ะทุกคน ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ มักกะตามพี่น้องค่ะบ่มักกะพานนะคะทุกคนสถิติมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องค่ะ มาดูนะคะ ใจชอบวันนี้นะคะทุกคนใจชอบ01กับ96นะคะทุกคน เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะพี่น้องค่ะเลขเด่นประจำวัน ศุกร์นะคะอยู่ที่เลข6และเลข1นะคะ เลขเบิ้ลประจำวันคือ66และ11นะคะทุกคนถ้าสมมติว่า หวยหลุดติดต่อกันหลายวันแอดมินก็จิตใจไม่ค่อยดีนะคะพี่น้องค่ะ <laughs> ก็คำนวณไม่ค่อยออกเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็คำนวณเหมือนเดิมนะคะทุกคนวันเข้าวันหลุดเนาะพี่น้องเนาะก็ให้ถือว่าเป็นอย่างนี้ไปนะคะทุกคน อย่าเล่นหลายพี่น้องพอได้ซื้อกับข้าวก็พอนะคะทุกคนถ้าสมมุติว่าเล่นเยอะนะคะทุกคนไม่ได้มา ก็สิเสียใจเนาะพี่น้องเนาะประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับวันที่29 ธันวานะคะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะทุกคนขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะทุกคนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สุขๆมันๆสุขผู้สุขคนเด้อค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ